ครับ สวัสดีครับวันนี้ พามา เข้าวัดบ้างนะครับ ทำบุญครับวันนี้ อันนี้เขาทำบ่อน้ำกันนะครับ กำลังจะ ลงท่อนะครับตัวนี้ ตัวนี้ลงท่อทำบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้มา สถานที่สถานที่สุดท้ายครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่สุดท้ายครับ วันนี้มาตรงนี้ทำห้องน้ำครับมาช่วยนะครับ งานช่วย งานช่วยไม่ใช่งานจ้าง ก็เสียงเครื่องทำไฟนะครับ ที่เสียงดัง ก็จะพามาดูนะครับ จะสั่นๆเสียงดังหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนู้นนะครับ ก็นานแล้วที่ไม่มี คนมาใช้สถานที่นะครับ ก็รกๆหน่อย ก็เข้าเรื่องเนาะไม่ต้องดูกันแบบนี้ เดี๋ยวจะพากันไปดู การลงบ่อครับ เอาท่อลงเนาะ วันนี้มาช่วยนะ ท่านมหา ท่านมหาขอแรงมาช่วยนะครับ นี่ก็เป็นทีมงานรถของพี่ชายผมเองครับ ผมเป็นช่างไม้ครับ พี่ผมเป็นผู้รับเหมา เดี๋ยวก็มาดูนะครับ นี่เอาท่อลงครับ ง่ายๆครับ ที่ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ลงไปสองท่อนละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณครับ ไม่ได้ทำงานเด้อวันนี้
ผ่านทำแตก
นี่ครับ โอเคครับ จะดูวิธีการลงครับ อืแต่สมัยก่อนเป็นสไปเดอร์แมนครับคนนี้ ทุกวันนี้เป็นสไปเดอร์เมียครับ ก็โอเค ดูครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เอาลงลง
นะครับ เอาเท้ายันให้ปากมันตรงๆ เป็นไงครับ
เลยเลย เอ้ยคิวกินข้าว
โอเคครับ เชือกรุดเลยเด้อวางเด้อ ครับ
เอานี่นี่กูเลยแม่
ดึงมือเข้ามานะ
ขึ้นเลยเลย
อ่าทุ่มเลย ทุ่มเลยทุ่มเลย เมียจะได้ลูกใหม่พอดี
วันนี้เมียสวยมากครับผม
เออเมียเมียสวยครับ พอดีเมียบ่นอยากได้ลูกใหม่แต่ ผัวยังไงไม่รู้ครับ
อ่าอ่าคือไปโปรโมทเมียกูด้วย
<laughs> ก็ ก็หยอกล้อกันนะครับ สนุกสนานนะครับ การทำงานเราจะไม่เน้นซีเรียสนะครับ นี่ โอเคครับ
เอียงนิดหน่อย
พอแล้วป่ะเนี่ย
เอียง
บอดินลง
เยียบลงมัน
ข้างๆกันบอกครับจ๊ะเอาดินลงฝั่งนี้ก่อนนะ
เออทำดันไว้
เคลียร์ดินลงกันเด้อ อันนี้กัน เคลียร์ดินลงฝั่งนี้ก่อน
เวทเอาก็เอาดินดันฝั่งนี้ไว้ก่อนมันจะมาฝั่งนี้
ท่อมันเอียง
นิ้วเอาดินเนี่ยลงไปเลย
อู้ I love you เอมือไม่โคเลย <laughs> ไม่โค I love you ก็โอเคครับขออนุญาต ขออนุญาต
เฮ้ยรอได้การได้การ
พามาดูมุมนี้นะครับ เข้าป่าจักหน่อยด้วยค่อย พามาดูรถแมคโครครับวันนี้ไม่ได้พาไปยิงหนูไม่ได้รีวิวงานนะครับ วันนี้จะพามาดูลงท่อนะครับ ลงท่อประช้านะครับ ประช้าบ้านดอนแดงนะครับ หลายๆท่านสงสัยนะฮะว่าทำไมต้องพูดคำว่านะครับ ถ้าพูดว่านะคะก็คงไม่ใช่อะนะ โอเคโอเค ก็โอเคครับ
เอียงทางที่น้อยถ้ามัน
เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้ก่อนครับมันจะ เนิ่นนานเนาะก็ มาช่วยก็ นะครับวันนี้ก็เดี๋ยววันหน้าวันหลังมี อะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่ามีงานใหม่ๆมาชมก็เดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวจะ มาอัพลงอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปก่อนครับสวัสดีครับ